ไปเราจะเล่นเกมยิงปืนครับ
นอกจาก
ไปเลยครับ
เราเรียกว่าเรารวบรวมนะครับประมาณ60ของท่านไว้แล้ว
เอาคูปองนะครับ แล้วก็เอาไปให้เขา
นะครับและนอกจากที่เราเรียกว่า
เขาก็จะ
รวบรวมในส่วนของ
หยิบกระสุนมาให้ทั้งหมด3นัด
ได้แล้วนะครับยังมี
อันนี้เรียกว่า
เราได้กระสุนมา3นัดนะครับกระสุนเป็นแบบ
นั่นเองนะครับที่เราได้
จุกน้ำปลา
พลาสติกแบบนี้นะครับ
ประสานให้กับจริง
อันนี้เรียกว่าปืนจุกน้ำปลา
ต่างๆนะครับไปท่องเที่ยวรอบนอกกว่า370ไร่นะครับ
ใส่ลงไปที่ด้านบนนี้
เพื่อการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับท่านใดที่มีความสนใจนะครับที่จะ
ครับ แล้วก็เหนี่ยวไกยังไงครับ
มอง ตอนนี้นะครับเราขอเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับที่สอดแทรกการเรียนรู้
ต้องดึง
นะครับและสาระการเรียนรู้นะครับและที่สำคัญนะครับบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติที่ไกลตัวมนุษย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับท่านใดที่กำลังมองหานะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสามารถสอบถามข้อมูลกับเราได้เลยนะครับซึ่งเรามีโปรโมชั่น
โอ้โห โดนไหมครับ
รอรับทุกท่านอยู่
เจ็บ
รอให้ท่าน
เจ็บเพราะว่ามันกระแทกตรงนี้เมื่อกี้จับโดนนี่
จับจองเป็นเจ้าของแพ็กเกจของเรานะครับซึ่งนะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเรามีส่วนของเขาเรียกว่าการ
เอาใหม่
บริการในส่วนของห้องพักนะครับและห้องประชุมนะครับซึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่ลุงก็ทำ กระสุนร่วง
เรามีห้องประชุมนะครับรองรับตั้งแต่ 50 ท่านนะครับเป็น
เอาดึงครับ
100 ท่านเลย
ดึงเอ้ยจะ
นะครับซึ่งโปรโมชั่นวันนี้นะครับในห่วงของการจัดเทศกาลเที่ยวเมืองไทยในครั้งนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 9 มิถุนายนนะครับจองห้องประชุมของเราในห่วงนี้นะครับ
เราจะทำยังไง
ฟรีนะครับฟรีวิทยากรนำชมภายในและภายนอกนะครับมูลค่ากว่า
โอ้โห
4,000 บาทนะครับตอนนี้นะครับซึ่งและที่สำคัญนอกจากนี้นะครับ
เจ็บ
เรายังมีในส่วนของการจัดกิจกรรมตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นทุกๆเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนนะครับซึ่งท่านใดหากสนใจในส่วนของกิจกรรมหรือนะครับ
เล็งแล้วครับ จะได้ไม่ได้
เขาเรียกว่า
โอ้โห
ชมชิมและก็ชอบสินค้าเศรษฐกิจพอเพียงจากตัวแทนพิพิธภัณฑ์อีกกว่า100 ท่าน
ล่วง ฝีมือไม่ธรรมดา
นะครับต้องไปนะครับอย่าพลาดเลยทีเดียวนะครับสำนักงานพิพิธภัณฑ์
เหลืออีกหนึ่งนัด
ถ้าได้ 2ใน 3
เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับเราอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับเราอยู่ที่ตรงข้ามโรงพยาบาลนวนครนะครับอำเภอคลองหลวงจังหวัด
ว้าว
ดูที่เขาเล็งนะครับ
ปทุมธานีนี่เองนะครับพื้นที่ท่องเที่ยวสีเขียวรักธรรมชาตินะครับสอดแทรกวิถีเกษตรนิดนึงนะครับอ้ยู่ใกล้ๆกรุงนี่เอง
3โอ ไม่ล่วงครับ
นะครับ และที่สำคัญนะครับนอกจากเสาร์อาทิตย์แรกแล้วนะครับ